สวัสดีครับ ผม Mor-A แพทย์แผนไทยครับ วันนี้ผมก็จะมาไลฟ์ในหัวข้อ โรคริดสีดวงทวาร ท้องผูกเรื้อรัง มีมดลูกโต มดลูกหย่อน เนื้องอกมดลูก ซีสต์รังไข่ ซีสต์เต้านม รักษาอย่างไรให้หายพร้อมกันนะครับ ในเรื่องของ มดลูกโต มดลูกหย่อน เนื้องอกมดลูก ซีสต์รังไข่ ซีสต์เต้านมนะครับ ก็เป็นปัญหา เรื่องระบบภายในของคุณผู้หญิงที่หลายๆท่านนะครับ ประสบปัญหาอยู่ณตอนนี้ แล้วก็มีอาการท้องผูกเรื้อรังเป็นปกติ หรือบางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของโรคริดสีดวงทวารก็เป็นไปได้ แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆ พอ รับคนไข้มา ในวันนี้เราก็จะพูดถึงนะครับ เราก็จะมาไขความลับกันทั้งหมดว่าโรคระบบภายในของผู้หญิงเหล่านี้ เราจะรักษาให้หายพร้อมกัน ได้อย่างไรนะฮะ เวลาที่คนไข้เองมาปรึกษาผมนะครับ สิ่งที่ ผมดูนะครับ ผมเป็นแพทย์แผนไทยก็จริงนะครับ โดยเฉพาะคุณหมอหนิงนะ แฟนของผมเองนะครับ ก็เป็นหมอที่รักษาอยู่ด้วยกันนะ คุณหมอหนิงเป็นนักเทคนิคการแพทย์ เวลาที่เราดู รักษาคนไข้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ผมเองผมก็จะขอดูเรื่องของค่าเลือดนะ หลายๆท่านเคยตรวจค่าเลือดมา แล้วผมก็จะดูค่าเลือด สิ่งที่พวกเราเจอเจอกันก็คือนะครับ ในเรื่องของค่าเลือดนั้น คนไข้โดยส่วนใหญ่มักจะมีภาวะไขมันในเลือดค่อนข้างสูง ไขมันในเลือดค่อนข้างสูง หรือเคยมีภาวะไขมันในเลือดสูงมาก่อนนะครับ หรือ ไขมันนั้นสูงไปเลย แต่และก็สิ่งที่ตามมาอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความเข้มของเลือด ความเข้มของเลือดนั้นมักจะเป็นเลือด ความเข้มเลือดค่อนข้างจางหรือเลือดจางนะฮะ สองภาวะนี้นะครับ ในเรื่องของไขมันและก็ความเข้มเลือด มันเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะ เมื่อภาวะไขมันเลือดสูงหรือค่อนข้างสูง เลือดค่อนข้างจาง เป็นเวลานานติดต่อกันนะ มันจะทำให้ตัวภูมิในร่างกายของเรานี้มัน ทำลายกลับมาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเอง โดยปกติตัวภูมิในร่างกายของเรานั้น มันมีหน้าที่กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายของเรา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีภาวะไขมันค่อนข้างสูง หรือภาวะไขมันสูงเลือดค่อนข้างจาง หรือเลือดจางเป็นเวลาติดต่อกันภูมิกลับมาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเองนะถ้าภูมิของเรากลับมาทำลายที่กล้ามเนื้อและข้อต่อของเรา สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเราจะเริ่มปวดเมื่อยตัวปวดตามกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆ จนถึงเราปวดตามข้อ ภาวะนี้ผมเองจะเรียกว่าภาวะร่างกายของเรามีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์ อาจจะยังไม่ถึงว่าค่า rheumatoid factor เป็น เป็นบวกชัดเจนจนถึงเป็นรูมาตอยด์แต่อาการปวดตามเนื้อตามตัวปวดหลังปวดเอวปวดคอบ่าไหล่ที่เรียกว่าออฟฟิศซินโดรมนั้นมาแล้วมาแล้วแล้วก็เป็นเรื่อยเรื่อยเรื่อยโดยที่ไม่หายสักทีหนึ่งนะครับภาวะนี้ผมก็จะเรียกว่าภาวะร่างกายของเรามีแนวโน้มที่เป็นโรค รูมาตอยด์ก็คือทำลายตัวกล้ามเนื้อและข้อต่อของเราแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ภูมิของเราทำลายตัวผิวหนังของเราหลักคุณหมอถ้าทำลายตัวผิวหนังของเรา มันจะเป็นเกิดการผื่นคันแพ้ง่ายขึ้นมาเกิดผื่นคันแพ้ง่ายขึ้นมานะครับแล้ว ถ้าไปทำลายที่ใบหน้าของเรานะโดยคุณผู้หญิงจะไม่ชอบเลยก็คือเรื่องของฝ้าฝ้ามันจะค่อยๆเกิดขึ้นเกิดขึ้นเรารักษายังไงก็ไม่หายบางทีเราไปเลเซอร์แล้วไปหาคุณหมอศัลยกรรมความงามแล้วทำแป๊บเดียวก็ขึ้นมาใหม่ก็เพราะว่าอะไรเพราะร่างกายของเรามีการอักเสบผิวหน้าของเรามีการอักเสบตลอดเวลาแล้วมันก็เลยเกิดเป็นฝ้าขึ้นมาที่เรียกว่าปีกผีเสื้อหรือ butterfly นะฮะถ้ามันทำลายตัวตัวหนังศีรษะของเราล่ะมันก็จะเกิดเป็นตุ่มคันแพ้ง่ายขึ้นมาเป็นตุ่มคันที่หนังศีรษะของเรา ต่อต่อไปหลายๆท่านเลยที่ปัญหาก็คือเจอเรื่องของผมร่วงจะเจอเรื่องของผมร่วงบางท่านไม่เป็นตุ่มแต่ผมก็ร่วงเยอะกว่าปกตินะครับบางท่านเนี่ย เป็นเหมือนว่าเป็น ค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นเพิ่มเป็นกำก็ว่าได้เวลาที่เรา อาบน้ำสระผมจะเห็นชัดเลย ตัวภูมิของเราถ้าไปการทำลายตัวอวัยวะภายในของเราหลักคุณหมอ นะเช่นปอดตับม้ามไตหัวใจรวมถึงตัวของโดยเฉพาะของหัวใจไตแล้วก็สมอง อวัยวะอวัยวะภายในของเรานั้นมันจะเกิดการอักเสบตลอดเวลานะครับในภาวะนี้ การที่ภูมิในร่างกายของเราทำลายตัวผิวหนังตัว ปอดตับม้ามไตอวัยวะภายในรวมถึงสมองของเราภาวะนี้ผมก็จะเรียกว่าภาวะร่างกายมีแนวโน้มเป็นโรคพุ่มพวง เอส แอล อี นะหรือ โรคแพ้ภูมิตัวเองเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้ว สิ่งที่สิ่งที่เรา เรื่องของท้องผูกเรื้อรังนะครับมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรหรอคุณหมอแล้วมันไปสัมพันธ์ เกี่ยวกับเรื่องของระบบภายในของคุณผู้หญิงของเราได้อย่างไรนะผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับ เวลาที่ภูมิในร่างกายของเรานั้นกลับมาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเองไม่ว่าจะเป็นทางกล้ามเนื้อและข้อต่อหรือตัวผิวหนังและก็อวัยวะภายในของเรา มันจะเกิดการอักเสบภายในร่างกายของเราทั้งหมดเลยพอมีเกิดการอักเสบในร่างกายของเราก็จะเกิดความร้อนขึ้นมาพอเกิดความร้อนขึ้นมาสิ่งที่ร่างกายของเรากระทำกับเราก็คือร่างกายของเราก็จะเซฟตัวเอง นะร่างกายของเราก็จะบังคับให้เรานั้นดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆดื่มน้ำจะเกิดภาวะดื่มน้ำเยอะดื่มน้ำเยอะเพราะดูดเพื่อดูดซับความร้อนก็ฉี่ออกดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อยนะเมื่อไหร่ที่เกิดความร้อนมากๆเข้านะเวลาที่เราดื่มน้ำไม่เพียงพอหรือเราพักผ่อนไม่เพียงพอเราก็จะเกิดภาวะร้อนในในปากบ่อยๆเป็นบ่อยๆเกิดภาวะร้อนในบ่อยๆ มันก็จะทำให้ตัวอาหารที่มีรสเผ็ดจัด เช่นพวกพริกขิงข่าตะไคร้ ที่เราเคยทานเผ็ดได้มันจะเริ่มทานเผ็ดได้น้อยลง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 นะครับจนเป็นคนที่ทานจืดไปเลยเพราะอะไรข้างในมันเกิดความร้อนนะปากเราก็เกิดความร้อนร่างกายของเราก็มีความร้อนร่างกายของเราจะไม่ชอบนะฮะร่างกายของเราไม่ชอบ มันก็จะทำให้เรานั้น ต้องดื่มน้ำกระหายน้ำปากแห้งคอแห้งน้ำลายเหนียวนะน้ำนะครับ ที่เราดื่มเข้าไปโดยปกติก็จะต้องส่วนหนึ่งก็จะต้องไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่ของเราเพื่อไม่ให้อุจจาระแข็งและขับถ่ายออกมาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเรานั้นมีภาวะเกิดการอักเสบ ต่อเนื่องมายาวนานถึงจุดๆหนึ่งนะครับน้ำก็จะไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่แล้วไม่เพียงพอมันก็เลยเกิดอะไรก็เกิดการท้องผูกขึ้นมาถ่ายยากขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจากท้องผูกมาเรื่อยๆที่ตามมาก็คือ ตัว อุจจาระที่แข็งก็จะไปบาดตัวปลายลำไส้ใหญ่ของเรา มันก็จะเกิดการอักเสบไปเรื่อยๆในที่สุดนะครับ ตัวหลอดเลือดบริเวณปลายลำไส้ใหญ่ของเรา มันจะเกิดการสะสมของไขมันหรือตัวเนื้อเยื่อตัวปลายลำไส้ใหญ่ของเราจะเกิดการสะสมของไขมันขึ้นมาที่เรียกว่า rheumatoid node พอเราพูดถึงกลุ่มแพ้ภูมิตัวเองเราจะได้ยินคำว่าตัว rheumatoid node หรือภาวะที่ร่างกายของเรานั้นสะสมไขมันก้อนเล็กๆขึ้นมานะครับก้อนเล็กๆมาบริเวณที่มีการอักเสบพอไขมันสะสมก้อนเล็กๆจากก้อนเล็กๆก็โตขึ้นโตขึ้นกลายเป็นเนื้องอกขึ้นมาเนื้องอกก็เกิดขึ้น ปลายลำไส้ใหญ่ของเราเราก็เรียกว่าตัวก้อนริดสีดวงทวารขึ้นมานะครับสังเกตจะสังเกตไหมครับว่าที่มาของอาการท้องผูกเรื้อรังมันค่อยเป็นค่อยไปมันไม่ได้ใช้เวลาที่วันสองวันร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงร่างกายของอักเสบมาอย่างยาวนานนะฮะแล้วจากภาวะนี้นะครับจากภาวะนี้ที่มันเป็นท้องผูกเรื้อรังแล้วคุณหมอมันไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์อะไรล่ะ กับเรื่องของโรคระบบภายในของคุณผู้หญิงของเราไม่ว่าจะเป็นมดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซีสต์รังไข่ซีสต์เต้านมมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรล่ะคุณหมอก็เกิดขึ้นมาจากคำว่าตัว rheumatoid node rheumatoid node ก็คือเกิดจากที่เรามีไขมันสูงเลือดจางเป็นเวลาติดต่อกันเหมือนที่ผมอธิบายมาตอนต้นเหมือนสาเหตุเดียวกันกับเรื่องของโรค ท้องผูกเรื้อรังสาเหตุเดียวกันค่อยเป็นค่อยไปร่างกายของเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันแยกไม่ได้ พอ ตัวในมดลูกของเรานะมีมดลูกของเราก็เกิดการอักเสบขึ้นมานะครับและร่างกายของเราก็ฟอร์มตัวไขมันก้อนเล็กๆขึ้นมา ถ้าเป็นลักษณะของพังผืดที่แทรกตามกล้ามเนื้อมดลูกของเราพอหนาเข้าหนาเข้าแล้วก็ก็มีการอักเสบโตขึ้นโตขึ้นนะครับเราก็จะเรียกว่าเป็นมดลูกโตนะก็มาจากเรื่องของรูมาตอยด์โหนดนี่แหละนะพังผืดก็จะแทรกอยู่ตามกล้ามเนื้อในมดลูกของเราโตมากเข้ามากเข้าแล้วก็มดลูกของเราก็เกิดการอักเสบก็ขยายโตขึ้นมันก็เรียกว่าเป็นมดลูกโต ถ้ามดลูกโตมากเข้าถึงจุดจุดหนึ่งเสร็จปุ๊บก็หย่อนลงมาที่ปลายช่องคลอดของผู้หญิงของเราเราก็จะเรียกว่าเป็นมดลูกหย่อนหรือตัวของมดลูกเองนะครับเวลาที่เป็นก้อนไขมันการสะสมฟอร์มตัวของก้อนไขมันเป็นลักษณะเป็นจุดเป็นจุดพอกเข้าพอกเข้าก็ก็เป็นก้อนที่โตขึ้นโตขึ้นเราก็จะเรียกว่าเป็นมดลูกอ่าเป็นเป็นเนื้องอกมดเนื้องอกอาจจะอยู่ในตัวโพรงมดลูกในกล้ามเนื้อมดลูกหรือนอกมดลูกก็เป็นไปได้อยู่ที่ร่างกายของเราว่าจะเกิดขึ้นแบบไหนอันนี้เราก็คาดการณ์ยากเราจะทราบอีกทีหนึ่งก็คือตอนที่เราไปหาคุณหมอ สูตินรีเวชและคุณหมอก็อัลตราซาวด์ดูก็เราก็จะเห็นนะ ถ้า ตัว ก้อนไขมันที่สะสมก้อนเล็กๆนะครับที่ฟอร์มตัวกันเริ่มไปสะสมที่ปีกมดลูกหรือรังไข่ของเราพอโตขึ้นโตขึ้นก็เป็นเนื้องอกเราก็จะเรียกว่าเป็นซีสต์รังไข่ถ้ามันไปเกิดที่เต้านมของเราหล่ะคุณหมอมันก็จะเรียกว่าเป็นซีสต์เต้านมก็จาก เนื้องอกธรรมดาก็ค่อยโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นนะครับมันก็เป็นปัญหาที่ ทำให้เราเกิดระบบภายในของผู้คุณของคุณผู้หญิง จะสังเกตไหมครับว่าที่มาของโรคท้องผูกเรื้อรังริดสีดวงทวารกับโรคระบบภายในของคุณผู้หญิงนั้นมันมาจากสาเหตุเดียวกันค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปนะครับนะฮะ แล้วนะครับเราทราบว่าตัวมูลเหตุของ การเกิดโรคก็คือโรค ไขภาวะร่างกายของเรามีภาวะไขมันค่อนข้างสูงเลือดค่อนข้างจางเป็นเวลาติดต่อกันนะครับทำให้ภาวะร่างกายของเราเกิดการอักเสบเรื้อรังนะฮะอะไรล่ะคุณหมอนะครับมันต้องมีที่มาอ่ามันต้องมีสาเหตุล่ะที่เป็นตัว สาเหตุคือไขมันสูงเลือดจางนะครับแต่อะไรล่ะที่เป็นตัวเร่งให้ปฏิกิริยานี้นะครับมันรุนแรงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นที่ทำให้ร่างกายของเราอักเสบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตลอดเวลาโดยที่ไม่มีวันหยุดได้เลยนะในทางคลินิกเองที่ผมรักษามาที่ได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์แล้วก็ได้อยู่กับคนไข้มาสิ่งที่เจอเจอก็คือนะครับอาหารแสลงนั่นเอง แล้วอาหารแสลงเหล่านี้นะครับเป็นตัวการสำคัญที่ไปเร่งการอักเสบในร่างกายของเราอาหารแสลงเองเป็นกฎธรรมชาติที่หมอเอแพทย์แผนไทยและครูบาอาจารย์แพทย์แผนไทยนั้นไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมานะครับอาหารแสลงเป็นกฎธรรมชาติเราจะทราบหรือไม่ทราบก็ตาม ยิ่งถ้ามีโอกาสได้เป็นหมออย่างผมนะครับแล้วก็ได้ซักประวัติคนไข้จริงๆเราก็จะทราบว่าพฤติกรรมของคนไข้นั้นชอบทานอาหารแสลงเป็นประจำเลยชอบทานอาหารอาหารแสลงแป้งน้ำตาลไขมันเป็นประจำเลยที่ไปส่งเสริมให้ทำให้เกิดไขมันสูงเลือดจางนะโดยที่เกิดจากพฤติกรรมของเราถามว่าท้องผูกเรื้อรังนะครับริดสีดวงทวารระบบภายในของโรคระบบภายในของคุณผู้หญิงเกิดจากอะไรเกิดจากเรื่องของการบริโภคของเราหรือการกินของเราเป็นหลักเลยที่ทำให้ชีวเคมีในร่างกายของเราเปลี่ยนแล้วเกิดโรคขึ้นมานะครับอาหารแสลงก็อย่างเช่นปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลเครื่องในไข่เห็ดเป็นต้นนะครับถ้าท่านใดนะครับที่อยากจะทราบละเอียดลงไปนะครับว่าอาหารแสลงมีอะไรบ้างนะครับก็ไปดูที่ อี พี ที่หนึ่งหกแปด ทำสี่ข้อนี้โรคริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรังหายไวแน่นอนในตอนท้ายผมก็จะพูดถึงเรื่องของ อาหารแสลงไว้อะไรที่กินได้ อะไรที่ทานไม่ได้นะครับณตรงนี้ผมก็อยากบอกว่านะอาหารแสลงมันค่อนข้างเยอะมากเลยแล้วคุณหมอให้ทานอะไรบ้างที่สามารถจำเอาไปใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากทานเฉพาะที่หมอบอกแล้วปลอดภัยแน่นอนสิ่งที่ผมให้คนไข้ทานก็คือหมูปลาช่อนปลาทับทิมหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองชนิดหลอดสีขาว เต้าหู้ถั่วเหลืองชนิดหลอดสีขาวนะฮะหมูก็ขอให้เป็นหมูเนื้อแดงหมูสันในอย่าหมูติดมันมากเพราะโรคของเราไม่ชอบไขมันร่างกายของเรามีไขมันสะสมเยอะแล้วร่างกายเราจะไม่ชอบไขมัน ไขมันโดยเฉพาะอาหารที่เป็นพวกทอดๆนะครับแล้วก็ใช้ น้ำมันหมูเวลาเราผัดนะเราก็จะ ใช้น้ำมันหมู มันหมูจากหมูที่เรา ทำกับข้าวเป็นหลักเลยหรือ บางท่านอาจจะย่างหรือใช้หมูใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเอาจะปลอดภัยนะครับ ส่วนเต้าหู้นะฮะเต้าหู้ก็เป็นแบบชนิดหลอดสีขาวเขาเรียกเต้าหู้ถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีขายเยอะแยะนะครับมีแบรนด์ ที่ดีนะฮะเยอะแยะเลยเราหาซื้อง่ายนะครับถ้าเป็นแผ่นแล้วคุณหมอถ้าเป็นแผ่นนั้นโดยส่วนใหญ่นะครับสูตรโบราณจะตกตะกอนด้วยน้ำส้มสายชูนะครับอันนี้เราก็จะตัวน้ำส้มสายชูนั้นเป็นอาหารหมักดองแล้วจะแสลงหรือเร่งการอักเสบในร่างกายของเรามากๆเลยนะแล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยง บางท่านบอกว่าถ้าตกตะกอนด้วยดีเกลือล่ะคุณหมอตกตะกอนดีเกลือถ้าเป็นแพ็คอยู่ที่ขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตอันนั้นก็ควรหลีกเลี่ยงนะควรหลีกเลี่ยงเพราะเราถ้าหมักอยู่ในเอ่ออยู่หมักจากน้ำอยู่ในน้ำมานานมันจะเป็นลักษณะของอาหารหมักดองนะซึ่งผมเองก็ ได้ข้อมูลจากคนไข้มาว่ามันใช้ไม่ได้ทานแล้วมันทำให้ร่างกายของเราอักเสบทันทีเลยโดยเฉพาะระบบภายในของคุณผู้หญิงจะชัดเจนมากแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงนะอันนี้คือกลุ่มโปรตีนที่ทานได้ผมให้ทานในสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผักล่ะคุณหมอผักที่ทานได้คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกระหล่ำปีถั่วยาวผักชีผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกระหล่ำปีถั่วยาวผักชีนะครับอันนี้ทานในสัดส่วน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนเครื่องปรุงล่ะคุณหมอปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะฮะแล้วผลไม้ล่ะคุณหมอผลไม้ที่ทานได้คือแอปเปิลกับฝรั่งนะครับทานพอล้างปากพอนะฮะ การที่เราอยากจะหายจากโรคริดสีดวงทวารท้องผูกเรื้อรังรวมถึงโรคระบบภายในของคุณผู้หญิงของเราเคล็ดลับก็คืออะไรบ้างครับเคล็ดลับก็คือสิ่งที่เราสามารถทำได้เลยก็คือปรับการกินนะปรับการกินทานตามที่ผมบอกบอกเท่านั้นนะครับทานที่ตามที่ผมบอกเท่านั้นแน่นอนว่าโรคมันเป็นโรคพฤติกรรมที่เราทานหลากหลายแล้วเราชอบแบบไหนแล้วก็ทานแบบนั้นแล้วก็ทำเป็นประจำเป็นอาจินมันถึงเกิดโรคขึ้นมาสิ่งที่ ผมแนะนำให้ทำก็คือต้องตัดใจตัดใจเลยหักดิบเลยแล้วก็ทานตามที่ผมบอกอาหารแสลงคำหนึ่งถ้าเราทานเข้าไปแล้วมันก็มีผลกับร่างกายของเรานะชนิดเดียวคำเดียวก็มีผลกับร่างกายของเราถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราเกิดภาวะเสียสมดุลขนาดนี้แล้วไม่ได้นะครับแล้วก็ทานเฉพาะที่ผมบอกเท่านั้น การที่ผมให้คนไข้นั้นปรับเปลี่ยนการทานแบบนี้มันทำให้ตัวโรคมันดีขึ้นได้อย่างไรโรคมันดีขึ้นหายได้อย่างไรนะก็เพราะว่าอะไร อาหารต่างๆที่เป็นโปรตีนที่ไม่แสลงไม่เร่งการอักเสบในร่างกายของเราอาหารโปรตีนที่ทานเข้าไปแล้ว มันจะทำให้ ร่างกายของเราย่อยพอย่อยเสร็จปุ๊บได้กรดอะมิโนขึ้นมาเป็นหน่วยเล็กที่สุดจากการที่ร่างกายของเราย่อยโปรตีนและกรดอะมิโน แล้วเราก็ทานผักผักทานเข้าไปก็ได้วิตามินและไฟเบอร์วิตามินเหล่านั้นเราจะเรียกว่าตัว cofactor cofactor รวมกับตัวกรดอะมิโนโดยที่มีเอนไซม์ในร่างกายของเราสร้างสายโปรตีนขึ้นมาสร้างสายโปรตีนขึ้นมา สายโปรตีนเหล่านั้นก็จะกลายที่สร้างเป็นเม็ดเลือดเป็นฮอร์โมนเป็นภูมิคุ้มกันเป็นกล้ามเนื้อ ต่างๆนะครับความเข้มเลือดของเราก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามการที่เราทานเข้าไปนะฮะแล้ว แล้ว ในสไตล์ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับตัว แป้งน้ำตาลไขมันผมจะให้ทานน้อยๆไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวข้าวเหนียวข้าวเจ้าไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องนะครับไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องในทางคลินิกเองผมพบว่าเป็นอาหารแสลงเร่งการอักเสบนะครับนะฮะ ผู้รู้ท่านจะบอกว่าดีผมก็เห็นด้วยแต่ว่าในด้านหนึ่งที่มันเป็นตัวการสำคัญด้วยการอักเสบผมก็จะให้คนไข้ผมงดนะครับใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ในทางคลินิกผมจะเจอแบบนี้นะครับข้าวข้าวข้าวเหนียวข้าวเจ้าไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องสับปะรดมะละกอเผือกมันข้าวโพดเบเกอรี่ลูกเดือยทั้งหลายนะครับที่เป็นแป้งน้ำตาลผมก็จะให้คนไข้งดนะครับงดคือทานในน้อยที่สุดถ้าเป็นข้าวขาวข้าวนะครับให้ทานข้าวขาวสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องก็ค่อยปรับลงจากจานสองจานมาก็ค่อยลดลงมานะครับคุณผู้หญิงนะก็ค่อยลดลงมาแต่ สไตล์ของผมเองคือผมไม่ให้ได้อด เน้นทานกับข้าวเป็นหลักกับข้าวต้องทำเองอย่าไปซื้อเขาถ้าซื้อเขาโอกาสที่เราจะเจอซีอิ๊วเห็ดหอมซอสหอยนางรมเครื่องปรุงแต่งอื่นมันเยอะมากนะครับมันแสลงโดยเฉพาะหอยนางรมซอสซอสหอยนางรมมาจากทะเลนะครับ ซีอิ๊วเห็ดหอมเห็ดหอมเห็ดทุกชนิดนะครับพบว่าเป็นอาหารแสลงนะเราอย่าไปทานกันมันจะเร่งการอักเสบทำให้เราปวดให้เราอักเสบปวดหน่วง ในระบบภายในของคุณผู้หญิงได้เราก็อย่าไปทานเราก็ควรจะทำกับข้าวกินเองนะ การที่เราผมให้คนไข้ทานข้าวน้อยๆแป้งน้ำตาลน้อยๆนะครับสิ่งที่ผลดีกับร่างกายของเราก็คือนะเมื่อเราทานแป้งน้ำตาลข้าวแป้งน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตน้อยไขมันน้อยๆร่างกายของเราก็จะดึงเอาพลังงานสำรองก็คือไขมันที่อยู่ตามร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหลอดเลือดรวมถึงตัวก้อนไขมันที่ฟอร์มตัวเป็นเนื้องอกที่ตัวริดสีดวงทวารของเราที่พังเป็นพังผืดในมดลูกของเราที่ทำให้เกิดเป็นมดลูกโตหรือเนื้องอกที่อยู่ในมดลูกของเรารวมถึงตัวซีสต์รังไข่นะก็คือก้อนไขมันรวมถึงเต้านมก็คือก้อนไขมันที่ผมเล่ามาอธิบายให้ฟัง มันจะค่อยๆร่างกายของเราก็จะค่อยดึงเอาไขมันเหล่านั้นมาใช้เป็นพลังงานก็แค่ดึงเอามาเผาผลาญเป็นพลังงานแล้วก็สิ่งที่ผมแนะนำคนไข้ก็คือค่อยๆออกกำลังกายนะครับทั้ง cardio ทั้ง weight การออกกำลังกายค่อยๆทำไปเรื่อยๆมันจะทำให้ ร่างกายของเรานั้นนะครับมันดึงเอาไขมันนั้นมากระตุ้นเพื่อให้ร่างกายของเรานั้นดึงเอา พลังงานสำรองคือไขมันนี้ที่มันสะสมเนี่ยออกมาใช้เป็นพลังงานนะตัวไขมันเลือดของเราจะค่อยๆลดลงลดลงมันไม่ได้ใช้เวลาแค่วันสองวันมันค่อยๆเป็นค่อยไปสะสมมันก็ใช้เวลานานเวลาที่มันลดลงมันก็ค่อยลดลงลดลงหลายท่านเลยที่มารักษากับผม ทั้งเรื่องระบบภายในของคุณผู้หญิงมดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซิสรังไข่ซิสเต้านม เป็นมีปัญหาเรื่องริดสีดวงทวารตอนมารักษากันครั้งแรกนั้นนะครับไม่ได้บอกว่าเป็นริดสีดวงก้อนริดสีดวงทวารใหญ่ขนาดไหนพอเป็นคนไข้แล้วนะมาเล่าให้ผมฟังว่าคุณหมอรักษาไปเดือนกว่าๆทำไมก้อนริดสีดวงมันเหมือนยุบลงยุบลงยุบลงอ่าก็ใช่นะครับมันเป็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะฮะนอกจากตัวรักษากันไปแล้ว มันเรื่องของเนื้องอกมันค่อยเล็กลงมดลูกหย่อนมันก็ค่อยกลับขึ้นไปนะมดลูกโตก็ค่อยเล็กๆลงมานะครับมันก็เป็นปกติได้ ถามบอกว่าระบบภายในของคุณผู้หญิง มันถ้าเราตัดสินใจไปผ่าแล้วยกออกแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือสิ่งที่รวนก็คือระบบฮอร์โมนของคุณผู้หญิงของเราแม้ว่าเราจะทานแบบ ที่คุณหมอให้มา มันก็ไม่เหมือนเดิมกับคุณพ่อคุณแม่ที่สร้างเรามาร่างกายที่มันสมบูรณ์ไม่เหมือนกัน เวลาที่คุยกับคนไข้สัมภาษณ์กับคนไข้ ซักประวัติกันจริงๆนะครับ มัน รู้ได้ทราบว่ามันไม่เหมือนเดิมคุณหมอนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องรักษา สิ่งที่มัน ที่คุณพ่อคุณแม่ของเราให้มาไว้ให้นานที่สุด ถามบอกว่าโรคมันเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเรารู้วิธีการรักษามันก็หายได้เป็นปกติ สิ่งที่ตามมา หลายท่านนะครับ ที่ไม่ค่อยบอกกันก็คือพอเราผ่ามดลูกยกระบบภายในออกออกไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวมดลูกหรือรังไข่ สิ่งที่ตามมาก็คือในเรื่องของ อารมณ์ทางเพศ การมีเพศสัมพันธ์กับคุณสามีมันจะไม่เหมือนเดิม บางทีก็เกิดอาการเหม็นเบื่อไปเลยนะเหม็นเบื่อไปเลย แล้วก็หลายท่านก็มีปัญหาเรื่องครอบครัวเกิดขึ้นมาตามมานะฮะหรือบางท่านเอง พอเราตัดออกไปแล้ว มันก็งอกที่อื่น เราเอามดลูกออก เอารังไข่ออกแล้วนะครับ ไม่ ไม่นาน สองสาม ปี มันก็ไปโผล่ที่ ที่เต้านมหรือเป็นที่ไทรอยด์ถามบอกว่าเราจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุหรือปลายเหตุ ต้นเหตุก็คือมาจากการอยู่การกินของเรานั่นเอง ปลายเหตุก็คือเราก็แก้ไปเรื่อยๆ ในที่สุดเราก็ต้องไปเจอโรคที่เราไม่อยากจะให้มันเจอที่มันรุนแรงไปเรื่อยๆนะครับ ถามบอกว่าการรักษาหรือ โรคเหล่านี้นะครับให้มันหายพร้อมกัน ถามว่ามันยากไหม มันไม่ยาก แต่มันต้องมีความรู้มีความเข้าใจ มีความรู้มีความเข้าใจใน เรื่องของโรค แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีวินัยนะครับ ต้องมีวินัย มีวินัยขนาดไหน ถ้าเป็นคนไข้ของหมอเอแล้วนะครับ ผมเองบังคับให้คนไข้ถ่ายรูปกับข้าวที่ทาน อะไรที่เอาเข้าปากส่งให้หมอดูทุกมื้อทุกวัน เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าผมเองก็ต้องใส่ใจทำหน้าที่ของคุณหมอ ดูแลคนไข้อย่างใกล้ชิด เพื่อให้คนไข้ที่มารักษากับผมนั้นหายไว หายไว หายวัน หายดีขึ้น หายไว ซึ่งเป็นเป้าหมายของผมเวลาในการรักษาคนไข้ผมเองไม่เลี้ยงไข้ ก็คืออยากให้เขาหาย อยากให้เขาทำ หลายท่านก็ยอมแพ้ไป หลายท่านก็สู้กันต่อไป จนวันหนึ่งระบบภายในของคุณผู้หญิงของเราก็กลับมาปกติเนื้องอกค่อยยุบลง เนื้องอกก็ ในมดลูกนะครับ ก็ดีขึ้น มดลูกหย่อนก็หาย หรือแม้กระทั่งบางท่านที่เป็นขั้นรุนแรงนะครับ สามสี่ เลือดมันออกตลอดเวลา นะครับ เราก็สามารถรักษาได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวินัยของคนไข้คืออาหารการกินนั่นแหละ ผิดคำหนึ่งนะเลือดก็สามารถมดลูกของเราก็อักเสบเลือดก็ไหลออกมาได้นะครับ สังเกตว่า ค่อนข้างจะ อาหารแสลงนะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งยิ่งเลยที่ ส่งผลกับร่างกายของเรานะฮะส่วนท่านใดนะครับที่มารักษากับ Mor-A แน่นอนนะครับว่าผมเองก็มียาแผนโบราณที่ถามบอกว่ายาแผนโบราณของเรานั้นได้ผลเร็วไหมเร็วนะถ้าคนไข้มีวินัยปรับอาหารการกินให้อย่างที่ผมบอกแล้วก็ทานอาหารแล้วก็ทานยาแผนโบราณของไปยาแผนโบราณชุดแรกของผมก็จะเป็นยาชุดปรับสมดุลยาปรับสมดุลคือเป็นยาที่ไปหยุดการอักเสบภายในร่างกายของเราแล้วก็ค่อยๆเพิ่มการไหลเวียนเลือดของเรานะครับ แล้วก็พอ เราใช้ยาชุดปรับสมดุลสามสิบห้าวันถึงสี่สิบวันเสร็จแล้วเราก็จะใช้ยาชุดฟื้นฟูต่อไปนะครับ ยาชุดฟื้นฟูก็คือเป็นกลุ่มที่รักษาเกี่ยวกับพวกเนื้องอกเนื้อร้ายนะครับเนื้องอกเนื้อร้ายแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนเลือดของเรานะฮะหลายท่านเลยที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่ยาชุดปรับสมดุล สามสิบห้าวันถึงสี่สิบวันเพราะว่ามีวินัยแล้วก็ทำตามที่ที่ผมเองที่หมอแนะนำอย่างเคร่งครัดทำได้นะครับมันก็เห็นผลทำทำไม่ได้ร้อยมันก็เห็นผลตามนั้นนะครับอะไรที่หมอแนะนำให้ก็ทำปรับทำทำทำก็เห็นผลอย่านึกว่ามันต้องไปผ่าตัดเท่านั้นถึงจะเป็นทางเลือกอันนั้นไม่ใช่นะครับผมเองอยู่กับคนไข้ นะฮะหลายท่านเลยที่ดีใจที่ได้มาเจอกันแล้วก็ สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงนะครับเรื่องของท้องผูกก็ดีขึ้นริดสีดวงทวารก็ค่อยๆยุบหายกันไปนะฮะแล้วก็ หน้าตาผิวพรรณเบิกบานผิวสดใสนะครับผมเองก็ดีใจกับคนไข้ทุกท่านเลยที่ ได้มารักษากันได้มาเจอเจอกันนะท่านใดก็หากสนใจนะครับที่จะรักษากับ Mor-A แพทย์แผนไทยผมก็ยินดีนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาในทุกช่องทางที่ผมให้ไว้ได้เลยครับนะฮะแล้วก็มีผมก็จะมี Mor-A หมอหนิงนะครับ คอยดูแลท่านอย่างใกล้ชิดเลยนะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้กด ติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมเองก็ฝากทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานนะครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ